ณอำเภอภูพาน ในหมู่บ้านหลุบเหลากลาง กลางทุ่งนาเวิ้งว่าง ลมพัดใบหญ้าสั่นไหว เสียงจักจั่นระงม เงาเงียบวังเวง ก่อนจะปรากฏดวงไฟสีแดงสด ลอยละล่องเหนือทุ่ง เคลื่อนไปอย่างมีชีวิต เสียงผู้หญิงหัวเราะแหลม ฮิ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  ก้องสะท้อน ทั่วทุ่งนา รถประจำทางเก่าๆ วิ่งฝุ่นคลุ้ง นายเกิง เหล่านามสิงห์วัย ยี่สิบแปด สวมเสื้อเชิ้ตลันลอง แบกกระเป๋าเป้ลงจากรถ สีหน้าเหนื่อย แต่แฝงความมุ่งมั่น เกิงพึมพำ หลุบเหล่า บ้านเกิดที่ไม่ได้กลับมาเกือบสิบปี ชาวบ้านสองสามคนมองเขาด้วยสายตาแปลกๆ เหมือนจำได้ แต่ไม่กล้าเข้ามาทัก เกิงเดินผ่านร้านขายผัก หันไปเห็นพร หญิงสาววัย ยี่สิบสอง ช่วยแม่ขายของ รอยยิ้มจริงใจของเธอทำให้เกิงเผลอมองนาน พรยิ้ม พี่มาซื้อผักหรือว่าหลงทาง เกิงหัวเราะเบาๆ ทั้งสองอย่างมั้ง ฉันชื่อเกิง เพิ่งกลับมาบ้านเกิด พร อ๋อ เรานามสิงห์ใช่ไหม คนแก่ๆในหมู่บ้านยังเล่าถึงตระกูลพี่อยู่เลย เกิงชะงักเล็กน้อย เหมือนถูกสะกิดถึงอดีต กลางคืน บ้านเก่าเหล่านามสิงห์ ริมทุ่งนา บ้านไม้เก่าแก่ เสาเรือนเต็มไปด้วยรอยแกะยันโบราณ เกิงจุดตะเกียงตรวจสอบสมุดเก่าๆในหีบโบราณ เห็นจารึกเขียนว่า จารึก ลูกหลานเหล่านามสิงห์ จงอย่าลืมคืนไฟแดง มันจะกลับมา เสียงหมาเห่าหอนลั่นทุ่งนา เกิงหันขวับไปที่หน้าต่าง เห็นดวงไฟสีแดงลอยห่างๆ เกิงเดินออกมาพร้อมตะเกียง พยายามมองตามไฟที่ลอย เสียงผู้หญิงหัวเราะแหลงใกล้เข้ามา ทันใดนั้น หญิงชราร่างผอมโซโผล่มา หมอกระสือ หมอกระสือ หลานเอ๋ย เจ้ากลับมาแล้วสินะ เกิงตกใจ ยาย รู้จักผม หมอกระสือหัวเราะแหลม <laughs> ข้าเฝ้ารอเจ้ามานานแล้ว คืนไฟแดงนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ดวงไฟสีแดงพุ่งวนรอบตัวเกิง ก่อนดับวูบ เกิงยืนนิ่ง ใบหน้ามีทั้งความสับสนและหวาดหวั่น บ้านเก่าใกล้รุ่ง เกิงนั่งมองหีบโบราณอีกครั้ง มือสัมผัสยันที่แกะไว้บนฝากล่อง สายตาเต็มไปด้วยคำถาม เสียงบรรยาย เสียงชายแก่ ทุกเชื้อสายเหล่านามสิงห์ ไม่มีใครหนีคืนไฟแดงได้ ทุ่งนาที่เริ่มสว่าง แต่เงาไฟแดงยังสลัวอยู่ไกลๆ ภาพฝันเหมือนจริง ป่าภูพานมืดมิด เต็มไปด้วยเปลวไฟสีแดงลอยวนเป็นฝูง เสียงกรีดร้องของผู้หญิงหลายคนดังระงม ชายชราในชุดโบราณปรากฏตัว ถือไม้เท้าแกะยัน ชายชรา เกิง เจ้าเป็นเลือดสุดท้ายของเรา จงอย่าลืมหน้าที่ เกิงสะดุ้งตื่นขึ้น เหงื่อท่วมตัว ชาวบ้านนั่งคุยกันเรื่องไฟแดงเมื่อคืน เสียงกระซิบกระซาบลือถึงผีกระสือ ผู้เฒ่ากำนันแสง ชายแก่ผู้นำหมู่บ้านเดินมาหาเกิง กำนันแสง เกิง ตระกูลเหล่านามสิงห์ของเอง ไม่มีใครลืมดอก เกิง หมายความว่ายังไงครับกำนัน กำนันแสงถอนหายใจ บรรพบุรุษของเองคือผู้ผนึกกระสือมาตั้งแต่โบราณ หากเองไม่สืบต่อ หมู่บ้านนี้คงไม่เหลือ เกิงนิ่งไป ไม่กล้ายอมรับชะตากรรม พรถือถังน้ำเดินผ่านมา เจอเกิงที่นั่งเหม่อ พรยิ้มบางๆ พี่เกิง ดูเหมือนคิดมากเลยนะ ก็เรื่องไฟแดงเมื่อคืนน่ะ พรเสียงเบาลง ฉันเองก็เห็น แต่คนในบ้านห้ามพูดถึง กลัวผีมันจะได้ยิน สายตาของพรแฝงด้วยความกลัว แต่ก็เหมือนมีบางอย่างปิดบัง เกิงเปิดหีบโบราณอีกครั้ง คราวนี้พบคัมภีร์ภูพาน จารึกด้วยอักษรเก่า มีภาพวาดมนุษย์กับหัวกระสือลอยออกจากร่าง เกิงอ่านออกเสียงเบาๆ เลือดเหลานามสิงคือกุญแจ ไฟแห่งภูพาน คือผนึก กระสือคือคำสาปที่สืบต่อ ทันใดนั้น ลมแรงพัด ตะเกียงดับวูบ เกิงหันขวับ หมอกระสือยืนอยู่ในเงามืด ดวงตาแดงก่ำ ปากยิ้มกว้างจนเห็นเขี้ยว หมอกระสือ <laughs> เจ้าพบคัมภีร์แล้ว ดี เพราะเลือดเจ้าคือสิ่งที่ข้ารอคอย เกิงตะโกน แกต้องการอะไรกันแน่ หมอกระสือหัวเราะแหลม ไม่ช้าก็เร็ว เจ้าจะได้รู้ว่า กระสือ ไม่ใช่ผี หากแต่เป็นสายเลือดของพวกเจ้าเอง หมอกระสือหายวับไปกับความมืด ทิ้งเกลืองยืนตัวสั่น ใจเต็มไปด้วยคำถาม เกิงยืนมองทุ่งนา ดวงไฟแดงลอยอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ดวงเดียว ทุ่งนาสว่างไสวด้วยไฟนับสิบ เสียงบรรยายเกิงในใจ หากเรื่องที่ยายพูดเป็นจริง งั้นเลือดเหล่านามสิงก็อาจไม่ใช่คำสาป แต่เป็นต้นกำเนิดของกระสือเสียเอง แสงไฟแดงสะท้อนเหมือนดาวนรกส่องแสง ไฟตะเกียงริบหรี่ เสียงลมหวีดหวิว ชาวบ้านกลุ่มเล็กๆ นั่งพนมมืออยู่ตรงหน้ายายคำ หญิงชราที่ทุกคน เรียกว่าหมอผีรักษาคน ยายคำร่ายคาถาเป่าใส่น้ำมนต์ คนป่วยดื่มแล้วอาการดีขึ้น ทุกคนไหว้ขอบคุณ ชาวบ้าน ยายคำคือที่พึ่งของหมู่บ้านแท้ๆ ยายคำ ดวงตาแดงวาบเพียงเสี้ยววินาที เกิงคุยกับกำนันแสงเรื่องไฟแดงเมื่อคืน เกิง กำนัน ทำไมทุกคนเชื่อใจยายคำมาก กำนันแสง ยายคำอยู่กับหมู่บ้านนี้มานานกว่าครึ่งศตวรรษ ช่วยรักษาคนมาหลายรุ่น หากไม่มีแก หลุบเราคงไม่เหลือ เกิงขมวดคิ้ว รู้สึกไม่ไว้วางใจ เกิงนั่งคุยกับพรที่ตักน้ำอยู่ พร พี่เกิง อย่าไปยุ่งกับเรื่องไฟแดงเลยนะ มันไม่ใช่เรื่องของคนนอก เกิงเสียงแข็ง แต่ฉันไม่ใช่คนนอก ฉันคือเลือดเราน้ำสิง พรสะดุ้ง เผยสีหน้ากังวล เหมือนรู้อะไรมากกว่าที่บอก เกิงแอบตามยายคำที่ออกจากหมู่บ้านยามดึก เขาเห็นยายคำยืนท่องคาถาในศาลา ดวงไฟสีแดงหลายดวงหมุนวนรอบตัว เกิงตะโกน ยาย แท้จริงแกคืออะไรกันแน่ ทันใดนั้น ยายคำหันกลับมา ใบหน้าเหี่ยวย่นแปรเปลี่ยน ดวงตาแดงก่ำ ปากยิ้มกว้างจนเห็นเขี้ยว หมอกระสือ หัวเราะ ข้าคือหมอกระสือ หลานเอ๋ย เจ้ากำลังสืบทอดหน้าที่ที่บรรพบุรุษของเจ้าทิ้งไว้ให้ข้า ดวงไฟสีแดงโหมแรง แสงสว่างทั้งศาลา หมอกระสือเล่าเสียงก้อง เมื่อเจ็ดสิบปีก่อน บรรพบุรุษเจ้าไม่ได้ผนึกข้า หากแต่ทำพันธสัญญา ให้เลือดเรานามสิงคุ้มครองข้าอยู่ในร่างมนุษย์ เกิงช็อก ไม่จริง บรรพบุรุษข้าไม่เคยเป็นพวกเดียวกับผี หมอกระสือ ความจริงมันเจ็บปวดยิ่งกว่านั้น เจ้าเองก็มีไฟแดงในสายเลือดเช่นกัน
เกิงตัวสั่น มือกำคัมภีร์แน่น แต่ไม่รู้จะเชื่อหรือปฏิเสธ หมอกระสือลอยออกจากศาลา ร่างเหี่ยวย่นค่อยๆโปร่งใส เหลือเพียงหัวกับไส้ลอยท่ามกลางทุ่งนา เกิงยืนมองตะลึง น้ำตาซึมด้วยความจริงที่เพิ่งรู้ เสียงบรรยายเกิงในใจ ถ้าสายเลือดเรานามสิงเกี่ยวพันกับกระสือจริง งั้นคำสาปนี้อาจไม่ใช่เรื่องเล่าลอยๆอีกต่อไป เห็นดวงไฟแดงหลายดวงส่อง เสียงหมาหอนก้องทั่วทุ่ง ชาวบ้านสองคนเดินหาปลายามค่ำ ไฟฉายส่องไปเห็นร่างไร้ศีรษะ นอนแน่นนิ่ง เลือดสาดกระเซ็นเต็มคันนา ทันใดนั้น เสียงหัวเราะแหลม ฮิฮิฮิดังขึ้น ชาวบ้านวิ่งหนีสุดชีวิต ก่อนดวงไฟแดงลอยตาม ชาวบ้านมุงดูศพที่ถูกฆ่า เครื่องในหายไป เสียงร่ำไห้ดังระงม กำนันแสง เป็นกระสือแน่แท้ มันกลับมาแล้ว ชาวบ้านหนึ่ง แต่ยายคำบอกว่าจะคุ้มครองเรา ชาวบ้านสอง หรือว่ามีมากกว่าหนึ่ง เกิงเดินเข้ามา ใบหน้าเครียดจัด เกิง ไม่ว่าจะกี่ตัว ฉันจะหาความจริงให้ได้ เกิงเปิดคัมภีร์ภูพานอีกครั้ง เจอคาถาไฟสะกด เขาจุดตะเกียง วาดยันบนพื้นด้วยเลือดจากปลายนิ้วมือ เกิงร่ายเบาๆ โอมเพลงภูพาน จงปรากฏ ไฟสีส้มจุดขึ้นกลางห้อง ก่อนระเบิดเป็นประกาย เกิงเซถอยหลัง เลือดกบปาก เกิง หอบ นี่หรือพลังตระกูลเรา พรเดินเข้ามาหาเกิ่งที่นั่งหอบเหนื่อย พร พี่เกิงอย่าฝืนเลย ถ้าเล่นกับของที่ไม่เข้าใจ มันอาจฆ่าพี่ได้ เกิง แต่ถ้าไม่ทำกระสือมันจะฆ่าทุกคน พรเสียงสั่น บางทีกระสืออาจไม่ใช่ศัตรูอย่างเดียวก็ได้ เกิงมองหน้าพร แววตาเธอเหมือนกำลังซ่อนอะไรบางอย่าง เกิงเดินตามเสียงหัวเราะแหลมเข้ามา เห็นดวงไฟแดงสองดวงวนรอบตัว เขาร่ายคาถาอีกครั้ง มือสั่น เกิง ตะโกน เพลงภูพาน จงสะกด ไฟส้มพุ่งออกจากมือ แต่กลับถูกไฟแดงดูดกลืนหายไปทันที เสียงหัวเราะก้องดังยิ่งกว่าเดิม ดวงไฟแดงโถมใส่กึ่ง เขากระเด็นกระแทกต้นไม้ เลือดอาบมุมปาก กึ่ง เจ็บปวด ไฟของฉันมันสู้ไม่ได้เลย เงาผู้หญิงหัวกับไส้ลอยวนอยู่บนเกิ่งที่หมดแรง เสียงกระซิบของหมอกระสือดังขึ้น หมอกระสือ เสียงต่ำ เจ้าคือไฟปลอม ส่วนข้าคือไฟแท้ ดวงไฟแดงดับวูบ ทิ้งเกิ่งนองแน่นนิ่งใต้เงามืด พรนั่งเงียบๆมองน้ำไหล มือเธอสั่น และบนข้อมือปรากฏรอยแดงคล้ายลวดลายไฟลามเรืองแสงอ่อนๆ เธอใช้ผ้าพันแขนปกปิดอย่างรีบร้อน พรพึมพำ อีกไม่นาน ฉันจะไม่ใช่คนธรรมดาแล้ว เกิงตื่นขึ้นบนเสื่อเก่า มีผ้าพันแผลรอบตัว พรนั่งเฝ้าอยู่ข้างๆ เกิง เธอช่วยฉันไว้เหรอ พร ยิ้มจาง ก็พี่นอนอยู่กลางป่า จะปล่อยให้ตายได้ยังไง เกิงพยายามลุก แต่เจ็บแผล พรยื่นสมุนไพรให้ แต่มือเธอสั่นเกินปกติ ชาวบ้านเริ่มโกรธแค้น ต้องการเผาป่าหากระสือ กำนันแสงพยายามห้าม กำนันแสง ถ้าพวกเอ็งฆ่าไม่ถูกตัว หมู่บ้านจะเดือดร้อนยิ่งกว่าเดิม ชาวบ้าน แล้วจะให้รอจนมันฆ่าคนหมดหรือไง เกิ่งเดินเข้ามา ผมจะหาตัวมันให้ได้ แต่พวกท่านต้องไว้ใจผม สายตาชาวบ้านยังเต็มไปด้วยความหวาดระแวง พรหนีออกมาคนเดียว ก้มมองเหงาตัวเองในน้ำ เงาของเธอปรากฏเป็นหัวกับไส้ลอยแยกจากร่าง พรน้ำตาไหล พรในใจ ฉันกำลังจะเป็นกระสือจริง ๆ หรือ ทันใดนั้น หมอกระสือยายคำโผล่ขึ้นจากเงามืด หมอกระสือ เลือดเจ้าตื่นแล้ว เจ้าคือทายาทใหม่ของเรา พรสั่นเครือ ไม่ ฉันไม่อยากเป็นปีศาจ หมอกระสือ อย่าปฏิเสธ เลือดมันเลือกเจ้าแล้ว พรหนีหมอกระสือ แต่กลับพบเกิ่งที่ตามมา เกิ่งคว้านมือพร แต่ทันใดนั้น รอยแดงบนแขนพรเรืองแสงต่อหน้าเขา เกิ่ง ช็อก พร เธอ เธอคือ พร น้ำตาไหล ใช่ ฉันคือกระสือที่กำลังจะเกิดใหม่ เกิ่งปล่อยมือ เงียบงัน สีหน้าปวดร้าว เสียงหัวเราะของหมอกระสือดังรอบๆ พรยืนร้องไห้กลางทุ่งนา ดวงไฟแดงหลายดวงวนรอบตัวพร เกิงยืนห่างออกไป กำคัมภีร์แน่นด้วยความสับสน พร คือคนที่ฉันอยากปกป้อง แต่ถ้าเธอกลายเป็นกระสือ ฉันต้องทำลายเธอเองงั้นหรือ เงาหัวกับไส้ ลอยวนรอบพรเหมือนพิธีเลือกทายาทกำลังจะเริ่มขึ้น